ก็ happy มากๆค่ะ
อืมยิ่งมากับโปรเจกต์ เป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ที่ได้มาที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
พูดถึงบักกะบู ช็อปกับการมาร่วมงาน
ค่ะก็น่ารักค่ะทาง Bugaboo Shop ก็ให้ความร่วมมือที่ดีมากก็คือถือว่าเป็นเจ้าช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเราได้เยอะมากๆเลย
ใช่ช่วยเหลือเราดีมากๆเลยอย่างเนี้ยก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์อย่างเนี้ยค่ะ
เป็นตัวผลักดันของเราเลยค่ะ
ผลักดันใช่อย่างเนี้ยค่ะผลักดัน
ตัดสินใจยากไหมคะพี่อั้มเพราะว่ากว่าพี่อั้มจะผลิตแต่ละอันเนี่ยพี่อั้มต้อง test แล้ว test อีก
อันนี้ก็ test ค่ะ เพราะว่า คือจริงๆแล้วของทุกอย่างที่เราทำมันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่อันนี้เราก็ปรับสูตรขึ้นมาให้มัน หาวัตถุดิบให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ ค่ะ ให้มันว้าวขึ้นอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วเราก็ลองทานเราก็บอกพี่เอพี่เอเธอต้องทานนะเธอต้องทานถ้าจะขายเราต้องทาน
ใช่ ใช่บังคับให้ทานทุกวันเลยค่ะ2 อาทิตย์เต็มๆอย่างเนี้ยค่ะ
กินยังไงครับพี่เอ
ก็พี่เอบอกว่าน้องอ้ำขาบางทีพี่เอก็อยากหยุดพักการเข้าห้องน้ำบ้างอย่างเนี้ยค่ะเหมือนอาทิตย์
คือพี่เอเขาจะออกไปข้างนอกมีนัดกินข้าวเขาบอกวันนี้ขอไปกินได้ไหมคะน้องอ้ำกินค่ะกินค่ะ
ใช่วันนี้ไม่ขอกินได้ไหมน้องอ้ำบอกว่าต้องกินเพราะว่าเธอจะต้องบอกผู้บริโภคได้ว่าการกินต่อกันทุกวันเป็นยังไงอย่างเนี้ยคือเขาเหมือนคุณครูอะค่ะ
อันจะจดไว้ว่าใช่จดไว้ว่าทานวันนี้ เราจะขับถ่ายกี่โมง
อ๋อ
ปวดท้องมากแค่ไหนพี่เอเป็นยังไงทุกคนเพื่อนอ้ำทุกคนเป็นยังไงเราต้องจดไว้ว่า
พี่อ้ำเป็นคนบันทึกทุกอย่าง
ทุก
ใช่ใช่
เอง
อย่าง
ค่ะ
ละเอียดมากอ่ะเล่าต่อค่ะ
เอา
แต่ว่าที่ ไหนๆก็พูดแล้วเออจริงๆคือเราเป็นฝ่ายวิจัยของผลิตภัณฑ์ตัวนี้อะค่ะพี่อั้มค่ะ
เหมือนเขาอารมณ์วิชาการอะค่ะเหมือนพี่เอเป็นแนวแบบ
คือเราเป็นแนวทดลอง และเราชอบคือ
หนูทดลองเขาเป็นวิชาการ ด้วยการต่อค่ะขอโทษค่ะ
อย่าช็อตกันค่ะ อย่าช็อตกันค่ะ
เดี๋ยวผู้จัดการดูดาราในสังกัดการลูกช่วยแม่ด้วยนะคะแม่กลัว
อ่ะฝากให้พี่อ้ำพี่เอฝาก
เอออ่ะ จ้ะ
ผลิตภัณฑ์นี้
ค่ะก็ Pearberry Fiber นี่ค่ะเป็นไฟเบอร์ที่เรานำเข้าวัตถุดิบที่เรานำเข้ามานะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนลองว่าเราทานแล้วมันรู้สึกดียังไงนะคะ
ค่ะ นะคะสำหรับพี่เอนะคะพี่เอก็ดูว่าพี่เอตั้งใจมากคือพี่เอลองเพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบทานอะไรเยอะๆอยู่แล้วแล้วก็ชอบการขับถ่ายเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันโล่งอ่ะแล้วเวลาได้ทาน Pearberry Fiber แล้วมันตอบโจทย์ทุกอย่างพี่ก็เลยอยากให้ทุกคนลองดูเพราะว่าพี่อ้ำ strict แล้วก็จริงจังขนาดนี้อะค่ะพี่เอว่าทุกอย่างดีแน่นอนอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ปีนี้นี่คือจะทำงานด้วยกันนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วมีอะไรอีกคะพี่เอค่ะ
โอ้ต้องถามดาราในสังกัดค่ะหรือว่าผู้จัดการนะคะถาม
สรุป วัน วัน
ผู้จัดการอ้ำค่ะผู้จัดการอ้ำค่ะ
นั้น วันนั้นพี่อ้ำเอ้ยพี่เอพูดถึงพี่อ้ำเยอะเหมือนกัน
คือ
ค่ะลูกพูดได้เลยค่ะไม่ต้องเกรงใจ
ว่าอะไรหรอ
ก็พูดถึงเรื่องละครนั่นแหละค่ะเขาก็ถามกันนี่เดี๋ยวค่ะน้องอ้ำขาเดี๋ยวค่ะว่าน้องอ้ำจะใจอ่อนหรือยังอุ้ยสะกิด
ใช้อะไรสะกิดคะพี่เอ
โอ้ยใช้เตะเลยเหรอไม่ได้สะกิดแต่ใช้เข่าเตะเลยค่ะ
ค่ะนะ
ใจอ่อนไหมคะพี่อ้ำค่ะ
คือต้อง จริงๆก็อยากเล่นเพราะเรื่องนี้สนุกมากอันยอมรับว่าสนุกมากบทยากมากไหมยากมากๆแล้วก็เขาบอกว่าเหนื่อยมากด้วยเรื่องนี้มากกว่าเรื่องที่อ้ำพี่เอเป็นคนพูดเองว่ามากกว่าเรื่องอะไรนะแม่นาคที่อ้ำเล่น
ใช่ แม่นาคที่น้องอ้ำเคยเล่น
คูณ 3
คือตอนแรกต้องบอกก่อนพี่เอให้ทุกคนเงียบหมดเลยว่าไม่ต้องบอกน้องอ้ำนะครับว่ามันยากมาก แล้วมีอยู่วันหนึ่งอ้ำไปเจอผู้กำกับผู้กำกับบอกว่าพี่ไม่อยากโกหกอ้ำเรื่องนี้มันเหนื่อยมากไอ้เดียวพี่ก็บอกตายแล้วผู้กำกับทำไมแย่งบอกก่อนเราไอ้เนี่ย
แล้วเรื่องนี้เหนื่อยมาก แต่พี่เอก็บอกว่าเหนื่อยกว่าแม่นาคที่อ้ำเล่นคูณ3ซึ่งแม่นาคที่อ้ำเล่นนะอ้ำถึงอ้ำเข็ดกวนเนี่ยเพราะว่าเหนื่อยมากทำงานถึงเช้าอ้ำเลยบอกว่า เรื่องนั้นว่าเข็ดแล้วอะ
แต่พี่เอจะช่วยน้องอ้ำไม่เหนื่อยเองค่ะ
เรื่องนี้
ถึงจะบทจะเหนื่อยแต่เดี๋ยวพี่เอจะคอยนวดคอยอัดฉีดให้น้องอ้ำยิ้มได้ทุกวันนี่เดี๋ยวค่ะ
ได้ข่าวพี่เอยอมสร้างถ้ำติดแอร์ให้พี่อ้ำเลยนะคะ
อันนี้อย่าเพิ่งพูดลูก
เอาเหรอ
เดี๋ยวทำไม่ได้เดี๋ยวโดน
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะย้าย location มาที่บ้านอ้ำ
โอ้
ที่
เลย
แถวหน้าบ้านอ้ำ
ค่ะ
คือพี่เอไปหา
อ้ำก็ยังไม่เล่นอีกเขาก็บอกจะย้ายในหมู่บ้านอ้ำเลย
ใช่คือพี่ไปหาพื้นที่เปล่า
อ้ำก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาแถวนี้
เออ
เออ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วพอจริงๆก็ไม่ได้
อืม
มันหลอกเราไปวันๆว่าสร้างฝันนะว่าอันนี้จะได้จะได้จะได้
พี่เอก็ทำให้ฝ่าย location อะค่ะไปหาพื้นที่เปล่าตรงหมู่บ้านน้องอ้ำอะค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะสร้างเป็นเรือนไทยให้ตรงนี้เดี๋ยวน้องอ้ำบอ
พูดไปไม่ได้
กว่ายังไงก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องไปตามความจริงอย่างเนี้ย
ก็ไปไกลอยู่ดีอ่ะ
ใช่ไม่ไกลมากค่ะน้องอ้ำขาพอเพียงไอ้เนี้ยค่ะถึงไปไกลน้ำมันพี่ก็ถึงทุกที่ไอ้เนี้ยค่ะ
อืม อ่าอันนี้
ถ้าไม่มีน้ำมันเดี๋ยวพี่ปั่นจักรยานไปรับ
อันนี้ต้องมีทำ MOU อะไรกันก่อนไหมคะพี่อ้ำ
พี่ว่า MOU ไม่สำคัญเท่ากับเช็คค่ะ
โอ้ ถึงหรือยังคะ
ยังค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะ
พี่อ้ำดูใจแข็งกับการแบบว่าต่อตกลงพี่เอมากเลยนะคะรอบนี้
ไม่คือตอนนี้เรามีความสุขที่อยู่บ้านจริง
อืม
ค่ะ
ๆ
ต้องทำยังไง
งานที่จ้างไปยังไม่ไปเลยตอนนี้
อ่า
มันแบบ คือไม่ได้ใช้ชีวิตมีความสุขนี้มานานเราเก็บกดตั้งแต่เด็กคืออ้ำตอนเด็กอ้ำทำงานตั้งกี่โมงพี่เอ
ตั้งแต่ตีสี่ตีสาม
เช้าชนเช้าอ่ะแล้วมันเลยฝังใจอ้ำเลยว่าอ้ำเหนื่อยมากจริงๆนะแต่ตอนนี้มันหายเหนื่อยแล้วแหละแต่เราแค่รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับน้องหมา
ใช่
มันเป็นความเคยชิน
อย่าเพิ่งติดใจนะเพราะว่าต้องใช้เงินทุกวัน
แต่เดี๋ยววันนึงก็อยากออกเอาก็ใช้เงินพี่เอพี่เอบอกจะไม่ทิ้งน้องไง
ไม่ทิ้งน้องพี่ก็ต้องให้น้องช่วยหาเงินด้วยจะได้เปย์น้องเยอะๆไงจะได้ช่วยกันหาไอ้เดี๋ยว
ถามคนอื่นเลย
เออ
จะได้เข้าตกลงกันเมื่อไหร่คะพี่
พี่เอว่าพี่อ้ำน่าจะโอเคระดับหนึ่งแล้วไอ้เนี้ยค่ะไอ้นี้พี่เอพูดแทนได้เลยไอ้เนี้ยแต่ก็รอจังหวะให้แกแบบว่านิดนึงไอ้เนี้ยค่ะนะ
อ่า
อ๋อ
คะอันนี้ตอบได้เลย
คือช่วงนี้เป็นช่วงของการเป่าหูก่อนหรือยังไงคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่อ้ำมีความสุขกับการอยู่บ้านเดี๋ยวพี่เอจะทำให้แกร้อนเดี๋ยวพี่เอจะเอาไฟไปเผา
โอ้โห ไป
นะคะเอาสิ่งยั่วยุไปล่อแล้วเดี๋ยวยังไงพี่เอว่าเดี๋ยวก็ออกเลยค่ะช่วงออกแล้วก็ถ่ายละคร
อ่า เออ
คือโดนลนไฟก่อนเผาไฟไฟให้
เลย เอา
เออ
แมงออก
ใช่ให้แมงออกคือใช้วิธีเดียวกับตีต่อเลยค่ะเอาความร้อนเข้าแล้วเดี๋ยวต่อออกจากรังเดี๋ยวค่ะเพราะ
ทานโทษนะคะนี้อภานักแสดงไปทำงานหรือว่าเราต้องการทำอะไร
นักแสดงเหมือนต่อเหมือนผึ้งเลยค่ะแรงแล้วก็ร้ายต่อยเจ็บแบบนั้นเลยเราก็เลยใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ
โอ้แต่นางเอกของเราต้องเป็นอั้มพัชราภาคนเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ
ถ้าไม่อ้ำก็เอแล้วล่ะค่ะ
จริงๆนะก็อยากเล่นเอง
คือในเรื่องถ้านางเอกไม่ท้องมีลูกอะเอเล่นเองแล้วแต่ในเรื่องมันต้องมีมดลูกไอ้เดี๋ยวค่ะก็เลยต้องเป็นพี่อั้มเดี๋ยวพี่เอยังไม่มีอย่างเดียวคือมดลูก น่าเอ็นดูไหมคะ
ยอมเถอะครับพี่
จริงไหมคะถ้าซีนไหนพี่อั้มแสดงไม่ไหวพี่เอสามารถประกบ แทนได้เลย
love scene พี่ stand-in หมดเลย
เอาตัวเองคนแรกเลยนะ
ใช่มันมีฉากด้วย
ค่ะ
อันนี้ถามพระเอกยังคะพี่เอ
ยังเลยค่ะใครไม่ยอมเล่นฉันก็ไม่เลือกไอ้เดี๋ยวค่ะ
เลิศ
ชัดเจนมาก
อ่าค่ะ
เออ
สนุกสนานกันนะคะ
โอเคนะคะ
รอตกลงนะโอเค
เนาะ
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่เอฝากเพอร์เบอรี่ด้วยนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนจะเป็นละครนะคะก็ฝากสินค้าด้วยค่ะจะ
ใช่เธอพูดละครยาวกว่าสินค้าเราวันนี้ได้ยังไง
ใช่นะคะพี่เอฝากเพอร์เบอรี่ด้วยนะคะจะได้เอาเงินมาทำละครค่ะจบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากอุดหนุนพี่อ้ำด้วยนะคะนานๆพี่อ้ำจะมีผลงานนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นผลงานชิ้นล่าสุดค่ะถ่ายเพอร์เบอรี่ไฟเบอร์ค่ะ
แล้วผลงานต่อไปล่ะคะ
เสน่ห์นางค่ะ
โอ้โห
Next Station แน่นอน
เธอพูดเองนะ
พี่เอพูดเองแต่เจ้าตัวเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง
ค่ะโอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
พี่
พี่
ค่ะ
อ้ำขอบคุณค่ะ
อ้ำ เอ็นดู
เอ็นดูเอ็น
เอ็นดู
พี่อ้ำ
ค่ะมาน้องอ้ำขอถ่ายรูปนิดนึงค่ะน้องอ้ำค่ะขอถ่ายรูปหนึ่งรูป
ถ่ายรูปก่อน ขอถ่ายรูปก่อน
โอเค
พี่อ้ำขอถ่ายรูปก่อน
ลูกขาเชิญเลยค่ะ
พี่อ้ำบอกร้อนละ
ค่ะเดี๋ยวตรงนี้
ขอทางนิดนึง
เดี๋ยวขอทางนิดนึงนะคะ
สองพรีเซนเตอร์นะฮะ
ขอทางด้วยนะคะ ขอทางด้วยนะคะ ขอทางด้วยค่ะ ขอทางด้วยค่ะ ขอทางด้วยค่ะ
ตัวแม่ ต้นปีจริงนะฮะใครติดตาม
ขอบคุณนะเพื่อน
จ้า
โอ้ขอโทษนะคะ
ระวังระวังอย่า
ขอต้อนรับพี่อั้มกับพี่เอครับ อุ้ยแรงมากพี่เอเปลี่ยนชุด พี่อั้มชุดเดิมแต่พี่เอเปลี่ยน โอ้โหคุณหน่อยเชิญครับสวยมากครับคุณหน่อยครับ
เจอกันรอบสอง
เจอกันรอบสองแล้วนะฮะโอเคต้องพูดถึงที่มาที่ไปของ Bugaboo Shop ก่อนขออนุญาตตรงนี้นะฮะคุณจักรพันธ์ครับผมสำหรับโปรเจกต์นี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
คือ Bugaboo Shop นะครับก็เปิดมาตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นการเพิ่ม service เพิ่มเติมจากที่เรามีแพลตฟอร์มให้ดูย้อนหลัง
อยากจะเมาส์ถึงเบื้องหลังการถ่ายทำมากเพราะว่า ดาราน้องใหม่หลายเทปมากได้ข่าวจนพี่อั้มเซล มีความตื่นเต้นซ่อนอยู่ดิวแล้วกล่องสวยมาก